สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอนุ้ยก็ได้มาทำเป็น random อีกเช่นเคยเนาะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้เนาะฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่าเป็นการดูดวงแบบทั่ว ๆ ไปเนาะนะคะ วันนี้พี่หมอนุ้ยได้มาทำ random ในหัวข้อคลิปนะคะ มีคนคิดเสียดายคุณ เพราะเคยมองข้ามความเก่งของคุณนั่นเองนะคะเนาะอ่ะมาดูกันซิว่านะคะ ใครคนนั้นทำไมถึงเสียดายคุณนะคะเนาะเดี๋ยวพี่หมอขอเช็คพลังงานนะคะ ของคนคนนั้นเนาะขอดูพลังงานนะคะ ของคนคนนั้นว่าเป็นลักษณะท่าทางยังไงเนาะนะคะ เคยและทำไมถึงคิดเสียดายคุณ เพราะว่าการมองข้ามความเก่งของคุณนั่นเองนะคะเนาะเดี๋ยวพี่หมอขอเช็คพลังงานของคนคนนั้นกันเลยนะคะเนาะว่าเขามีพลังงานยังไงนะคะ ใครตรงฟังต่อใครไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่หมอขอเปิดดูพลังงานของคนคนนั้นนะ ที่คิดเสียดายคุณนะคะเนาะโอ้โห อุ้ยเก้าดาบ พี่หมอจะขอเปิดทั้งหมดเลย อุ้ย10ดาบ เออ เอาสิ ต้องบอกว่าคนคนนี้นะ เป็นคนในลักษณะที่ว่าดูเขาอะตัวตนของเขาเลยอะนะ ถ้าพี่หมอบอกเลยนะ พี่หมอจะไม่เจาะจงว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย แต่พี่หมอจะเจาะจงได้ทุกเพศทุกวัยได้เหมือนกัน ที่ คนที่จะมี character คล้ายกับคนคนที่เสียดายคนคุณเนี่ยนะคะว่าเขามีลักษณะ energy เป็นยังไงพลังงานยังไงนะคะเนาะ ราชินีถือถ้วยเนี่ย Queen of Cup กับ 9 ดาบเนาะแล้วก็ 10 ดาบขึ้นมานะ พี่หมอต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่แบบว่าจิตใจลวนเล จิตใจว้าวุ่น แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า อ่อนไหวอ่ะอ่อนไหวก็คือโอนเอ็นการโอนเอ็นและว้าวุ่นของเขา ถ้าเขาเนี่ยนะได้รักใครหรือว่าได้ชื่นชมใครหรือว่าชอบใครแล้วเขาก็จะชอบเลยนะชอบแบบว่า เขาเป็นจิตที่อ่อนโยนนะต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นจิตที่อ่อนโยน หรือเป็นคนที่หัวอ่อนก็ได้อะถ้าพี่หมอพูดตรงๆเลยนะจิตอ่อนโยนกับหัวอ่อนคือเป็นคนที่เชื่อคนง่าย หลงอะไรง่าย ๆ รักอะไรง่าย ๆ แต่ก็เป็นคนที่เชื่อใครง่ายได้เหมือนกันใครดึงไปทางไหน หรือใครบอกยังไงก็เชื่อหมดนะคะ เป็นคนที่แบบว่าถ้าไม่มีใครมา ทำให้เขาโอนเอ็นไปในด้านแห่งความหวั่นไหวในด้านของเรื่องผิดๆเขาก็จะไม่โอนเอ็นเขาก็จะรักคนนั้นเอ็นดูคนนั้น แต่ถ้าคนคนนี้ได้ถูกโอนเอ็นหรือ ถูกดึง ไปอีกในทิศทางหนึ่งอ่ะเขาก็จะมีจิตใจที่โอนเอ็นเหมือนน้ำเพราะว่าQueen of Cup เนี่ยเป็นราชินีถือถ้วยเป็นธาตุน้ำจะมีจิตใจที่อ่อนโยน อ่อนไหวโอนเอ็นนะแล้วมักจะวาวุ่นด้วยง่ายมากๆเลย คนคนนี้ไม่มีความหนักแน่นนะคะ ยึดถืออะไรไม่ได้กับคนคนนี้ เพราะว่าเขามีจิตใจที่ไม่ได้ หนักแน่นไงหนักแน่นต้องเป็นธาตุดิน แต่เนี่ยเขามีจิตใจเหมือนน้ำก็คือเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้คนคนนี้เนาะนะคะ เป็นคนที่ชอบแบบว่า มีคนอื่นมาดึงตลอดเวลา หรือมาชักจูงในด้านจิตใจของเขาตลอดเวลาทำให้เขามีจิตใจว้าวุ่น หรือมีคนชอบมา ยุเพราะเขารู้จุดอ่อนของคนคนนี้ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นผู้หญิงผู้ชาย จะเป็นจิตใจที่อ่อนไหวเชื่อคนง่าย โอนเอนง่ายนะคะ10ดาบ9ดาบเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าว้าวุ่นได้ง่ายๆถ้าเจอเรื่องทุกข์ๆเป็นคนที่ชอบกลัวชอบอะไรไปก่อน แล้วก็เป็นคนในลักษณะแบบว่าภายนอกแบบว่า ดูดีอ่อนโยนนะอ่อนไหวรักคนง่ายเชื่อคนง่ายอะไรประมาณนี้นะคะแล้วในใจของเขาเนี่ยถ้าเขามีเรื่องกลุ้มๆขึ้นมาหรือได้ยินเรื่องอะไรที่มันแบบว่าไม่ค่อยดีอ่ะคนคนนี้จะรับไม่ค่อยได้แล้วก็จะกลายเป็นคนจิตตกแล้วก็คิดมากว้าวุ่นกลุ้มใจโอนเอ็นอ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟง่ายๆเป็นคนที่แบบว่าจิตใจมักว้าวุ่นนั่นแหละนะคะเนาะจัดอยู่ในหัวข้อว้าวุ่นได้เลยเนาะใจของเขาอะนะถ้าได้เจอเรื่องอะไรร้ายๆแล้วก็เขาจะกลัวมากๆเป็นคนที่จิตตกไปเลยนะคะคนคนนี้เนาะ แต่ถ้าเขาได้รับพลังงานดีๆจากคนที่ดีๆเขาจะสรรเสริญมากๆแล้วเขาก็จะมั่นใจเขาจะเชื่อมั่นเขาจะรักเขาจะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าไปเจอคนที่แบบว่าอ้อล้อหรือพยายามโน้มน้าวของใจของเขาเนี่ยให้มาทางอีกคนนึงเนี่ยในด้านผิดๆเนี่ยเขาสามารถที่จะมาได้ง่ายๆเลยนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่หัวอ่อนหรือจิตใจที่อ่อนไหวเหมือนน้ำเชื่อคนง่าย นะคะเนาะ ทีนี้นะพี่หมอก็จะต้องอ่านว่าทำไมคนคนนี้ลักษณะเนี้ยทำไมเขาถึงเป็นคนที่แบบว่านะคะเสียดายคุณคิดเสียดายคุณนะคะเพราะเคยมองข้ามความเก่งของคุณตรงเนี้ยพี่หมอเชื่อว่าเขาถูกดึงถูกผลักดันให้ไปในด้านลบๆหรือไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่งอ่ะเพราะเขาเป็นคนที่จิตใจเขารวนเรเหมือนน้ำอ่ะแล้วเผอิญกับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่เสแสร้งพอคุณไม่เสแสร้งคุณมักจะไม่ประจบพอการไม่ประจบของคุณเนี่ยนะคะคุณก็มักจะสู้คนอื่นไม่ได้ที่เขาประจบเก่งประแจงเก่งนั่นเองเนาะแล้วคุณเนี่ยมักจะเจอคนที่แบบว่า ชอบมีคนใส่ร้ายหรือชอบมีคนที่แบบว่าคอยขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์ ในตัวของคุณเนี่ยมักจะมีคู่แข่งในอดีตของคุณหรือสตอรี่ของคุณเนี่ยมักจะมีคนที่คอยขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์หรือทำอะไรอ่ะจะต้องมีการ ทำคล้ายกันธุรกิจคล้ายกันหรืออาจจะมีคนที่ไม่ชอบคุณนั่นแหละนะคะคอยดึงให้คนคนนี้นะคะให้โอนเอ็นไปทางเขาแล้วคนคนนี้ก็ดันเผอิญว่าเป็นคนที่หัวอ่อนหรือเป็นคนที่แบบว่าจิตใจอ่อนไหวอ่ะ ชอบให้ใครจักจูงง่ายๆอะไรประมาณนี้นะเชื่อคนง่ายอะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นคนที่แบบว่าเชื่อคนนั้นจะเต็มเหนียวเลยแล้วก็ไปอยู่ข้างคนนั้นจะเต็มเหนียวเลยเลยขว้างคุณทิ้งไปซะงั้นอะไรประมาณนี้แต่มารู้ทีหลังว่าเขามองผิดไปโดยปริยายเลยจ้าคุณเป็นคนที่ไม่อ้อร้อเป็นคนที่พูดตรงๆเป็นคนที่แบบว่าประจบประแจงไม่เป็นนะคุณก็เลยถูกเขี่ยหรือถูกมองข้ามนั่นเองนะคะเนาะแต่รู้ไหมว่าเขาอะเสียเพชรเม็ดงามอย่างคุณไปเสียคนที่มี คุณภาพอย่างคุณไปเสียคนที่มีความจริงใจอย่างคุณไปโดยปริยายเหมือนกันนะคะเนาะเพราะความโง่เขลาหรือความใจง่ายหรือใจโอนเอ็นของเขานั่นเองนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตอนนี้คนคนนี้คิดยังไงแล้วทำไมเขาถึงเสียดายคุณเขาไปเจออะไรมาแต่พี่หมอเชื่อว่านะคนคนนี้เป็นคนที่เจอมรสุมมาเยอะนะตั้งแต่วัยเด็กเลยมีปมก็คือขาดความรักหรือเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่มีไม่พร้อมเหมือนคนอื่น อาจจะต้องเป็นคนที่แบบว่ากำพร้าได้เป็นคนที่แบบว่าขาดความอบอุ่นหรือสถาบันทางครอบครัวหรือมีปมในอดีตในใจของเขาตั้งแต่วัยเด็กเนาะนะคะเขาเลยกลายเป็นคนที่แบบว่าต้องการความรักต้องการความมั่นคงการเชื่อใจหรือที่ยึดเหนี่ยวอะไรกับตัวเขาประมาณนี้เขาเลยโอนเอ็นง่ายเชื่อคนง่ายอ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟแล้วก็เป็นคนที่ว้าวุ่นได้ง่ายๆนั่นเองนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำไมเขาคิดเสียดายคุณเพราะมองข้าม ความเก่งของคุณถามว่าเขาฉลาดไหมเขาเป็นคนที่ฉลาดนะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่เชื่อคนอื่นง่ายเกินไปเลยต้องเสียคุณเสียคนที่ดีเสียคนที่จริงใจแล้วก็เสียคนที่แบบว่าเก่งอ่ะ นะคะเนาะอ่ะขอดูโอ้โหเห็นไหม คุณขึ้น Queen of Wands น่ะจะบอกว่าคุณไม่เก่งได้ยังไงคุณเก่งคุณตรงคุณจริงใจคุณมีน้ำใจแล้วคุณก็ยืนหนึ่งด้วยเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้ที่เจอคลิปพี่หมอในวันนี้คุณเป็นคนที่มีคุณภาพมากๆเป็นคนที่แบบว่าเก่งเก่งมากๆมีความสามารถมากๆแต่คุณก็ต้องเจออุปสรรคอ่ะ คุณเจอดงเสือดงจระเข้มาละคุณผ่านมาละเรื่องราว story เรื่องราวของคุณในตั้งแต่อดีตในตั้งแต่เด็กๆบ้านไกลวัดติดวัดเลี้ยงยากเกือบเป็นเกือบตายไม่สบายบ่อยอะไรประมาณเนี้ย เห็นผีเห็นวิญญาณอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ไม่รู้แหละแต่ว่าที่รู้ๆคุณต้องเป็นคนที่แบบว่าเจอความร้อนรุ่มมาก่อนเจออะไรที่มันไม่ได้แบบไม่ได้สวยหรูไม่เพียบพร้อมหรือไม่สมบูรณ์หรือมีอะไรที่สมบูรณ์แต่คุณก็ ไม่ใช้ตรงนั้นคุณอาจจะออกมาเผชิญหรือมาหาเองหาประสบการณ์เองมาหาเองหาใช้เรียนรู้เองอะไรประมาณนี้เนาะเพราะคุณเป็นคนที่กล้าแล้วก็เป็นคนที่ตรงนะคะแล้ว Queen of Wands ขึ้นมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่เก่งมากๆพี่หมอบอกเลยเก่งแล้วก็เป็นคนที่ไม่อ้อร้อตรงไปตรงมาประจบใครไม่เป็นโอ้โหจะบอกว่าเก่งไหมจ๊ะ King of Swords ขึ้นมาราชาถือดาบเธอเอ้ยเธอนี่แบบสุดๆเลยพี่หมอบอกว่าเฉียบขาดดุเดี่ยวเด็ดเดี่ยวเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะจะบอกไม่มีเสน่ห์ไม่ใช่นะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เสน่ห์ในความเก่งกาจของคุณในความกล้าในความตรงในความ active ในความทะเยอทะยานของคุณน่ะคุณเก่งมากๆแล้วถามว่า เขาเสียดายคุณไหมตอนนี้เลยเวลานี้ช่วงนี้เขาเสียดายในความเก่ง ความตรงและความซื่อสัตย์ของคุณ ความจริงใจของคุณนั่นเองนะคะ เหมือนกับเขาเจอมรสุมแล้วจ้า ตอนนี้สี่ดาบ ได้แต่ทบทวน คิดแต่เรื่องเก่าหนหลัง คิดแต่เรื่องที่เคย ทำกับคุณ หรือคิดกับเรื่องที่แบบว่าเคยเขี่ยคุณทิ้ง เคยมองข้ามคุณไปเพื่อเชื่อใจอีกคนหนึ่งนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในสถานการณ์เพื่อนเก่าแฟนเก่า คนรักเก่าหรือคนรู้จักเดิมๆหรือหัวหน้าเจ้านาย อะไรก็ได้นะ ตรงนี้พี่หมอบอกเลยจะเป็นเครือญาติจะเป็นญาติพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้รู้สึกว่าเขามองคุณผิดไปเขาเสียดายคุณนั่นเองนะคะเนาะไม่มีใครจริงใจเท่ากับคุณแล้ว ไม่มีใครที่แบบว่าใส่ซื่อหรือซื่อตรงเท่ากับคุณแล้วนะ และความเก่งของคุณเนี่ยคุณไปพัฒนาตัวเองแล้ว ตอนนี้คุณได้ออกมาแล้วก้าวผ่านออกมาแล้ว คุณนำความเจ็บปวดตรงนั้น การที่ถูกคนมองข้าม หรือการที่ถูกผู้คนกลุ่มนี้เอาเปรียบคุณนะคะ แล้วมองคุณในด้านผิดๆ คุณได้เดินออกมาแล้วจ้า คุณก้าวผ่านออกมาแล้ว พี่หมอเชื่อว่าคุณมาสร้างตัวตนใหม่ คุณมาสร้างผลงานของคุณ มาสร้างสิ่งที่มันมั่นคงกับคุณนั่นเองนะคะเดี๋ยวพี่หมอขอเปิดอีกนะคะ โอ้โหจัดติกโอ้ยจะติ๊กขึ้นมาบอกว่าคุณนี่ตรงมากๆจ้า มันสมองของคุณนี่สุดยอดล้ำเลิศจ้า ไม่มีใครสู้ได้เลยจัตติกเป็นคนที่ยุติธรรม เสมอต้นเสมอปลายละเอียดรอบคอบอย่าหมกเม็ดกับคุณเชียวนะ คุณจับได้หมด คุณตรวจสอบหมดนะจ๊ะละเอียดมากๆ ตรงมากๆ รักคือรักไม่รักคือบอกเลยจ้าจบพร้อมจบจะขาดพร้อมขาดจ้าไม่เสียดายนะจ๊ะอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากๆ รักความยุติธรรม เป็นคนที่สมองปัญญาล้ำเลิศมากๆ ต้องบอกว่าตรงแข็งซื่อ นะคะ อันนี้คือตัวตนของคุณเลยนะ เป็นคนที่พูดออกจากใจทุกเม็ดทุกอย่างทุกคำพูดทุกถ้อยคำทุกการกระทำนั่นเองนะคะเนาะ คนคนนี้เสียดายคุณมากๆ เสียดายจริงๆ เสียดายสุดๆ ตอนนี้นะทำยังไงไม่ได้แล้วได้แต่คิดถึงเรื่องเก่าหนหลัง แล้วก็มาจมทุกข์จมวิบากกรรมที่ได้เคยทำกับคุณ เพราะการอ่อนไหว ให้คนอื่นชักจูงเขาอยู่นั่นแหละจูงไปจูงมาเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะเขาได้มาเสียใจต้องเสียคุณไปโหดูดีเห็นไหมกอดรัดแล้วก็ยังลืมอดีตไม่ได้อยากได้คุณกลับมา อยากได้คุณกลับมาเสียดายความเก่งของคุณเสียดายความตรงเสียดายความซื่อสัตย์ของคุณไม่มีใครเก่งเท่าคุณไม่มีใครเป็นเหมือนคุณไม่มีใครเสียสละเหมือนคุณและไม่มีใครซื่อตรงเหมือนคุณนั่นเองนี่เห็นไหมบอกแล้วว่าการกระทำของเขามันได้ตอบกลับไปแล้วว่าสักวันหนึ่งเธอก็ต้องเสียใจนะจ๊ะเพราะเธอไม่มีความแข็งแกร่งเธอเชื่อคนง่ายเธออ่อนไหวเซนซิทีฟเธอต้องการความรักมากมายเธอต้องการที่ยึดเหนี่ยวแต่ยึดเหนี่ยวยังไงก็ไม่พอใจอะไรประมาณนี้โอนเอ็นง่ายใครพูดอะไรก็เชื่อหูเบาหูเบาเนาะอ่ะนะคะอุ้ยสามไม้เท้าคุณกำลังสร้างและพัฒนาตัวตนคุณกำลังสร้างและพัฒนาตัวตนตอนนี้พี่หมอเชื่อว่าคุณมีงานของตัวเองกำลังพัฒนากำลังที่จะ ต่อยอดธุรกิจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วเขาเนี่ยอยากได้คุณกลับมาร่วม ร่วมพัฒนาในหน้าที่การงาน หรืออยากได้ความเก่งของคุณน่ะอยากได้ความสามารถของคุณเสียดายมากๆ ได้แต่คิดได้ถึงอดีต แล้วก็ย้อนกลับไปคิดเรื่องเก่าหนหลังที่มันจบไปแล้วว่า10ดาบมันจบไปแล้วมันมีอะไรที่มันจบไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้วเธอเอ้ยอะไรประมาณนี้เนาะฉันได้ก้าวออกมาจากวงจรอันนี้แล้วฉันได้ไปทำหน้าที่ของฉันแล้วฉันได้ไปแสดงคุณภาพศักยภาพของฉันเต็มเหนียวแล้วจ้าอะไรประมาณนี้เนี่ยคือตัวตนของเธอแล้วตัวตนของเขาล่ะคิดอยากได้คุณมาขยับขยายเสียดายในความเก่งในความขยันของคุณ นะคะเดี๋ยวเราดูกันต่อเลยเนาะ The Temperance เป็นอะไรที่แบบว่าอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเก่งมากๆมองทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ปรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ็บที่ปวดมานะให้มาแบบว่า มีทุกสิ่งทุกอย่างได้ในวันนี้ก็เพราะตัวของคุณการยืนหนึ่งของคุณการมีสติปัญญาการรอบคอบความฉลาดความสามารถความเก่งในตัวคุณนั่นเองเก้าถ้วยคุณสุขสบายล้านลาแล้วจ้ามีผู้คนวงจรรายล้อมมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ตอบโจทย์คุณแล้วคุณได้รับความสุขแบบที่แท้จริงคุณได้รับความสุขอยู่กับสิ่งที่คุณสร้างคุณได้รับความสุขกับสิ่งที่คุณทำนั่นเองนะคะเนาะแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณเจออุปสรรคมรสุมการเอาเปรียบการว่าร้ายสอดเสียดและการแย่งทุกสิ่งทุกอย่างของคุณไปแต่ผลสุดท้ายคุณสร้างใหม่เริ่มใหม่มันดีกว่าเดิมมัน work กว่าเดิมมันดีกว่าเดิมมากๆนะคะคนคนนั้นได้เสียใจมากๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะหรือเพศที่3ก็แล้วแต่ที่ เสียคุณไปก็เหมือนเสียเพชรเม็ดงามเสียของที่มีค่าที่สุดไม่มีใครจริงใจเท่ากับคุณแล้วนะจ๊ะเสียใจด้วยนะมันกลับไปไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะนะคะตอนทำไม่คิดตอนคิดไม่ทำตอนเขาดึงไปก็เหมือนเบ้เป็นอะไรไปทั่วนะคะเนาะไม่มีจิตใจที่มันมั่นคงไงก็เป็นอย่างนี้เนาะก็จะมาเสียดายทีหลังก็ ไปไม่ได้แล้วจ้า <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะดูอีกนะคะโอ้โหคุณเป็นคนที่แบบว่า เสียสละปล่อยวางปล่อยปลง พี่หมอเชื่อว่าคุณน่ะอโหสิกรรมแล้วจ้ะ ปลงแล้วจ้า ใครจะทำอะไรก็ช่างจ้าอดีตก็คืออดีตฉันเริ่มต้นใหม่อยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่ควรจะเป็นอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันอยู่นะตอนนี้ฉันมีความสุขของฉันแล้วแล้วก็ฉันปลงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจ้าแต่คุณอโหสิกรรมไม่ถือโทษโกรธใครแต่คุณจะจำไว้ว่าสิ่งที่คุณได้รับมามันเป็นบทเรียนที่มีคุณค่าแล้วก็มีมหาศาลมากๆที่ทำให้คุณได้มีวันนี้นั่นเองนะคะเนาะ นะคะแต่แล้วก็เวรกรรมเนาะถามว่าเวรกรรมเนี่ยยังไงยังไงนะถึงคุณจะอโหสิกรรมถึงคุณจะยกโทษอะไรก็แล้วแต่แต่เวรกรรมมันก็มีหน้าที่ของมันมันก็ทำในหน้าที่ของมันต่อไปจ้านะคะเนาะพี่หมอไม่รู้หรอกว่าคุณเจออะไรมาบ้างแต่ที่เรารู้นะโอ้โหเกือบเป็นเกือบตายเสียใจชอกช้ำโดนกระทำชำเราทั้งจิตใจทั้งด้านวิญญาณทั้งทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โหอะไรประมาณนี้เลยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวพี่หมอขอใต้สำรับเลยแล้วกันนะคะเนาะโอ้โห6เหรียญใจบุญผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ คุณมีดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วก็เป็นคนที่แบบว่านะคะ จิตใจดีมีเมตตา มีแล้วเผื่อแผ่มีแล้วแบ่งปัน มีแล้วเอื้อเฟื้อเกื้อหนุนผู้คนด้วย คุณเนี่ยเป็นที่พึ่งของคนทุกคนยากคนลำบากได้ดีมากๆ แล้วคุณก็มีจิตใจที่เมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบุญกุศลผลบุญ โอ้โห อะไรประมาณนี้ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกหลุมลึกแค่ไหนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดึงคุณขึ้นมาได้นั่นเอง ตั้งตัวได้ไวเป็นคนที่ยืนหนึ่งนั่นเองสตรองมากๆจ้า ตอนนี้พี่หมอเชื่อว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วเนาะนะคะแต่ใครที่ทำยังไงกับคุณก็แล้วแต่นะคะ ถึงคุณจะอโหสิกรรม ถึงคุณจะไม่อะไรแล้ว แต่กรรมก็มีหน้าที่ของมันนะคะ กรรมก็มีหน้าที่การทำงานของมันอยู่ดีนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอก็ได้จบไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ